นาฬิกาสำหรับสายหวานงบไม่เกิน 400,000 มีรุ่นไหนบ้างไปดูกันเลย Datejust 279171 Rose Gold Salmon Dial รุ่นนี้เหมาะกับสาวหวานมาก มาพร้อมหน้าปัดแซลมอน ทำให้ตัวเรือนมีความสวยละมุน และบวกกับสายจูบิลี่สองกษัตริย์ ผสมผสานความ luxury อย่างลงตัว กล่องใบและอุปกรณ์ครบ มาในราคา 389,000 บาท Oyster Perpetual 276200 เรือนนี้มาพร้อมกับหน้าปัด Pink Sunbird สีชมพูสุดน่ารัก สาย Oyster เรียบง่าย สวมใส่ได้ทุกวัน เข้าได้กับทุกลุค สายหวานคือเหมาะกับเรือนนี้มาก ตัวเรือนมาพร้อมอุปกรณ์ครบ ในราคา 219,000 บาท Patek Philippe Calatrava Lady 4809 ตัวเรือนเรียบหรูสุดๆ หน้าปัดสีขาวลายล้อมด้วยกรอบทองคำ 18 กะรัตผสานด้วยสายหนังสุดคลาสสิกจากปาเต๊ะ ดีไซน์เรียบหรู ดูดีมีระดับ มาพร้อมอุปกรณ์ครบ ในราคา 299,000 บาท Cartier Tank Francis หน้าปัดขาวพร้อมเลขโรมันที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Cartier ทำให้รุ่นนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เรือนนี้อุปกรณ์ครบเช่นกัน มาในราคา 99,000 บาท Cartier Baignoire 1961 เอาใจสาวข้อมือเล็กกันบ้าง เรือนนี้เป็นหน้าปัดสีครีม ประดับไปด้วยเพชรรอบตัวเรือน สายสแตนเลสขัดเงาเพิ่มความ luxury รุ่นนี้สวมใส่แล้วออร่าคุณหนูจับสุดๆ มาพร้อมกล่อง original ในราคา 239,000 บาท